นักลงทุนนะคะที่กำลังวางแผนภาษี หลายท่านเนี่ยคงทราบดีนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน จะสามารถซื้อกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ได้ด้วยวงเงินก้อนใหม่ แล้วก็สับเปลี่ยนหน่วยลงทุนกองทุนจาก แอล ที เอฟ ไปยังกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ได้ค่ะ และในวันนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่า BBLAM มีกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ให้ทุกคนเลือกถึง สาม กองทุน โดยทั้ง สาม กองทุนจะมีความน่าสนใจ เหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง เราไปฟังรายละเอียดนะคะ จากพี่ณนวรัตน์เจียมกิจรุ่ง Assistant Managing Director จาก BBLAM กันเลยค่ะ
สำหรับกองทุนประเภท Thailand อี เอส จี Extra Fund หรือ ที อี เอส จี เอ็กซ์ BBLAM มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม กองทุนเลยทีเดียวค่ะ กองทุนแรก บี เอ็ม ดี ไอ วี ที อี เอส จี เอ็กซ์ หรือ บี เอ็ม Dividend ที อี เอส จี เอ็กซ์ เป็นกองทุนผสมนะคะ จำกัดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี และที่สำคัญนะคะ หุ้นที่เลือกลงทุนจะเป็นหุ้นสภาพคล่องที่มีการจ่ายเงินปันผล หรือเป็นหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวของราคาเมื่อเทียบกับ Set Index แล้วต่ำ เราเรียกว่าเป็นหุ้น Low Beta ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเราอยากจะจำกัดความเสี่ยงของกองทุน บี เอ็ม Dividend ที อี เอส จี เอ็กซ์ ให้มีความเสี่ยงหุ้นน้อยที่สุดค่ะ นอกจากนี้กอง บี เอ็ม Dividend ที อี เอส จี เอ็กซ์ ยังสามารถจ่ายเงินปันผลไม่เกินปีละหนึ่งครั้งด้วยค่ะ กองทุนที่สองค่ะ บี เอ็ม เจ็ดสิบ ที อี เอส จี เอ็กซ์ เป็นกองทุนผสมจำกัดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แต่ต่างกันที่การเลือกหุ้นค่ะ การเลือกหุ้นของ บี เอ็ม เจ็ดสิบ ที อี เอส จี เอ็กซ์ จะเป็นการเลือกหุ้นให้เหมาะกับสภาวะการณขณะนั้น เน้นที่การเติบโตในระยะยาวของหุ้น เพื่อให้กองทุนมีผลการดำเนินงานที่ดีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน กองทุนจะเน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักค่ะ และสุดท้าย บี อี คิว ดี ที อี เอส จี เอ็กซ์ เป็นกองทุนหุ้น ดังนั้นผู้จัดการกองทุนก็จะลงทุนในหุ้นตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และจะเป็นการเลือกหุ้นที่เน้นการเติบโตในระยะยาวเช่นเดียวกันกับ บี เอ็ม เจ็ดสิบ ที อี เอส จี เอ็กซ์ ค่ะ และปัจจุบันก็จะเน้นที่หุ้นเกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศเช่นเดียวกันค่ะ แต่ บี อี คิว ดี ที อี เอส จี เอ็กซ์ มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่เกินปีละหนึ่งครั้งด้วยนะคะ เมื่อเทียบกันทั้งสามกองทุนแล้ว ถ้านักลงทุนอยากจะจำกัดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไม่ให้มากเกินไป ก็สามารถเลือกได้ระหว่าง บี เอ็ม Dividend ที อี เอส จี เอ็กซ์ และ บี เอ็ม เจ็ดสิบ ที อี เอส จี เอ็กซ์ ค่ะ เพราะทั้งสองกองมีการจำกัดการลงทุนในหุ้นไว้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าใครอยากจะลดความเสี่ยงลงไปอีกนะคะ สามารถเลือกลงทุนในกองทุน บี เอ็ม Dividend ที อี เอส จี เอ็กซ์ ได้ เพราะเป็นกองที่เน้นลงทุนในหุ้นสภาพคล่องที่มีการจ่ายเงินปันผลหรือเป็นหุ้น Low Beta ด้วย แต่ถ้าใครสามารถรับความเสี่ยงเป็นกองทุนหุ้นได้ค่ะ ก็สามารถเลือก บี อี คิว ดี ที อี เอส จี เอ็กซ์ ได้ แถมกองทุนนี้ยังมีการจ่ายเงินปันผลด้วยค่ะ
เลือกนโยบายการลงทุนกันได้ตามใจชอบแล้วก็ตามความเสี่ยงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้น กองทุนผสม ชอบปันผล หรือว่าไม่ชอบปันผล เพราะว่าที่ BBLAM มีมาให้เลือกถึง สาม กองทุนด้วยกันค่ะ